สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะน้องเบนก็ได้มีโอกาสนะคะพาพี่ๆมาชมตลาดผ้านะคะเป็นตลาดผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะคะจัดตั้งอยู่ที่ศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆที่นี่นะคะก็มีผ้าสวยๆเยอะมากๆเลยซึ่งจัดจำหน่ายนะคะทุกวันเสาร์นะคะของทุกสัปดาห์เลยค่ะพี่ๆนะคะที่นี่ก็จะมีตั้งแต่แม่ๆยายๆนะคะทอผ้ามาขายเองนะคะแล้วก็เป็นงานผ้าที่มีความโดดเด่นของแต่ละอำเภอนำมาจัดวางจัดจำหน่ายที่นี่นะคะท่านใดได้มีโอกาสนะคะอย่าลืมแวะเวียนมาชมผ้าไหมสวยๆนะคะพี่ๆค่ะมีทุกแขนงเลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องเบนพาพี่ๆไปชมว่ามีอะไรบ้างมาชมกันค่ะ ผ้าสวยมากๆเลย ค่ะ สวยมากสีแบบนี้เราไม่ค่อยได้หยิบไปนะคะไปนำเสนอพี่ๆเนาะนี่นะคะสวยมาก
เลือกกันได้ของโบราณก็มีจ้า
นี่นะคะ
โบราณห้าพื้น
อันนี้คุณยายมาจากสีขอนะคะที่เดียวกันค่ะพี่ๆนะคะบ้านเดียวกัน <laughs> บางทีก็มาอุดหนุนอยู่นี่เนาะพี่ๆเนาะเนี่ยโทนสีประมาณนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะพี่ๆเพราะว่าผ้าเนี่ยสวยแล้วก็เยอะมากจริงๆค่ะนะคะถ้าในที่มีแบบโอกาสนะคะก็สามารถแวะเวียนมาได้เลยซึ่งจะมีทุกวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณแม่มาจากอำเภออะไรคะ
ขอจ้า
สีขอรภูมิอีกแล้วนะคะ สวยมากเนี่ยเป็นลายขจรอ่ะพี่ๆแล้วแบบเป็นสีธรรมชาตินะคะทั้งหมดเลยนะพี่ๆนะ
มัดยากจังเลย
ใช่เป็นงานที่แบบถือว่าเป็นงานที่ทำยากมากแล้วก็เป็นเป็นดุ้นผ้าที่แบบ ถือว่าเป็นเป็นดุ้นที่ขายดีนะคะของทางร้านเรานะพี่ๆค่ะนี่นะค่อนข้างสวยมากนะคะ แล้วก็เนี่ยตระกูลอัตลักษณ์สุรินทร์นะคะเนี่ยเป็นไหมบ้านทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆดูนะคะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองด้วยใช่ไหมคะคุณแม่นะคะ มาดูได้นะคะพี่ๆค่ะอยู่ที่ตลาดผ้านะคะสุรินทร์นะคะทุกวันเสาร์นะคะ สวยมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะร้านคุณคุณแม่เนี่ย สวย นี่นะคะ
ไม่เสียของ
โอเคค่ะเดี๋ยวพาพี่ๆเดินดูต่อนะคะ ค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ถ้ามาตลาดผ้าสุรินทร์นะคะเดี๋ยวร้านอีกหนึ่งร้านที่ต้องไปจะแนะนำเลยก็คือร้านพี่แดงนะคะซึ่งเป็นร้าน ต้องเรียกได้ว่าเป็น partner กับทางร้านน้องเบนเลยก็ว่าได้นะคะผ้าของอำเภอสังขะมีแต่สวยๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องเบนพามาดูกันเลยนะคะร้านนี้นะคะเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยก็คือนี่เลยค่ะ ไม่ได้ขายผ้าไหมนะคะขายเป็นขนมนี่เลย ถ้านะคะท่านใดที่มาตลาดผ้าสุรินทร์นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่ามาซื้อขนมนะคะ ไม่ต้องซื้อผ้าร้านพี่แดง <laughs> อ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องนะคะ มาดูผ้าสวยๆกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะวันนี้มีอะไรสวยๆมาให้หนูบ้าง เขาเอาไปหมดแล้ว เอาไปอะไรหนึ่งโต๊ะเข้าคนเดียว อ๋อนะคะแผ่นกล้องดูภาพสวยๆเลยค่ะไม่
ผ้าสวยเยอะมากๆพี่ๆค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ความ มีความโดดเด่นนะคะ ของแต่ละชุมชนที่เขามากัน เดี๋ยวน้องเบนพาไปดูนะคะ ว่าแหล่งเนี้ยมาจากไหนนะคะ เนี่ยคุณพี่ดูสวยมาก อันเซตแบบนี้น้องเบนมีความคิดว่าน่าจะมาจากขวาวสินรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นงานทอกี่มือโบราณแล้วก็มีแบบสอดไหมควบไหมหางกระรอกทั้งนั้นเลยค่ะพี่ดูสวยมากนะคะ อันนี้แอบแอบคุณยายดูหลังร้านก่อนนะพี่ๆแพนไปเลยค่ะสวยมากนะคะ ค่ะพี่พี่ขานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งร้านที่น้องอยากจะแนะนำเลยนะคะ มาถึงตลาดผ้าสุรินทร์แล้วต้องแหล่งนี้เลยนะคะ กับร้านพี่โชกุนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นร้านที่มาจากอำเภออ่าลำดวนเนาะนะคะ
อำเภอลำดวนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแหล่งเนี่ยค่ะที่น้องเบนการันตีได้เลยค่ะ ว่าเป็นงานผ้าที่แบบคุณภาพค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งเนื้อผ้าเอ่ยทั้งขนาดความยาวของผ้าเอ่ยนะคะ เป็นเป็นเนื้องานที่แบบค่อนข้างมาตรฐานจริง ๆ ในของอำเภอสุเอ่อของจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆนี่นะคะ ขึ้นชื่อเลยสวยมาก นะคะ แวะเวียนมาดูได้นะคะ ราคาย่อมเยาแน่นอนค่ะที่ร้านนี้นะคะพูดคุยกันได้แล้วยิ่งถ้าพี่ๆนะคะ น้องเบนจะบอกโค้ดส่วนลดนะคะท่านใดที่มาถึงร้านนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ามาจากเพจสกุลไหมทองนะคะ จะได้ส่วนลดพิเศษเลยนะคะ อันนี้ดีลแล้วดีลแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ โอเค ขอให้ขายดีๆนะคะขายดิบขายดีค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่ๆและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะท่านใดที่มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็อย่าลืมมาชมกันนะคะ